ยังอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทมิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่นและอีซูซุมอเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นเพื่อหารือผลักดันกระบี่สู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดกระบี่นายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับมิสเตอร์ฮิโรยาสุซาโต้ประธานกรรมการบริหารบริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยจำกัดในโอกาสนำผู้บริหารระดับสูงของอีซูซุมอเตอร์นะคะจากประเทศญี่ปุ่นพร้อมคณะเข้าเยี่ยมคารวะและหารือระดับนโยบายในการร่วมการผลักดันและการศึกษาความเป็นไปได้ของกิจกรรมต่างๆในการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพื่อให้บรรลุเป้าหมายของทางจังหวัดกระบี่ในการเป็นเมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์โดยเลือกจังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่เป้าหมายในการขับเคลื่อนกิจกรรมกระบี่คาร์บอน นิวโทรนะคะ 2040 ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่กล่าวว่าจังหวัดกระบี่ได้มีการประกาศปฏิญญากระบี่เมื่อปี 2556 ทุกภาคส่วนได้ร่วมกันขับเคลื่อนทำให้การท่องเที่ยวของจังหวัดมีการเติบโตอย่างมีทิศทาง โดยมุ่งเน้นไปที่การท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำที่เป็นฐานสำคัญของการท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ ซึ่งสอดคล้องกับสังคมโลกที่ให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทางจังหวัดจึงให้ความสำคัญกับการสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวต่อยอดยุทธศาสตร์ และวางรากฐานการพัฒนาเศรษฐกิจ ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว หรือ BCG Economy ครับ
ทั้งนี้นับเป็นโอกาสอันดีของจังหวัดกระบี่ที่บริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยจำกัดมิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่นและอีซูซุมอเตอร์จากประเทศญี่ปุ่นเห็นศักยภาพและเลือกจังหวัดกระบี่เป็นพื้นที่เป้าหมายในการขับเคลื่อนกิจกรรมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการเป็นเมืองท่องเที่ยวคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2040 ค่ะ